สวัสดีค่ะ พบกับจูนนะคะกับเพจองศาที่หายไปค่ะ วันนี้นะคะจูนแบบว่าได้ตุ๊กตาไม้นกหัวขวานตัวหนึ่งมาน่ารักมากๆเลย จูนก็เลยไป search ดูนะคะว่า นกหัวขวานเนี่ยเขาแบบมีอะไรน่ารักน่ารักหรือว่ามีอะไรให้เราได้เรียนรู้ได้บ้างอะค่ะ ก็ได้แบบเจอเรื่องดีๆมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าแบบ เฮ้ยคือนกหัวขวานเป็นอะไรที่แบบสอนอะไรเราได้เยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คือวันนี้จะมี4ข้อคิดจากนกหัวขวานนะคะ เพราะว่าคือนกหัวขวานเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นนกที่แบบ ใช้ปากเนี่ยเจาะต้นไม้อะค่ะ แบบเจาะเขาเรียกว่าอะไร เอาปากเนี่ยจึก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 ลงไปที่ต้นไม้แบบที่เดียวกันเนี่ยเป็นพันๆครั้งอะค่ะ เพื่อหาหนอนที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกไม้นะคะ แล้วเขาก็แบบทำแรงมากเลยอะค่ะ แล้วเขาก็แบบ คือมีความตั้งใจและความพยายามสุดๆอะ เพื่อนๆคิดดูสิคะว่าเขาแบบ คือมันมีหนอนตัวเล็กๆอยู่ในต้นไม้อะ แล้วต้นไม้ก็แข็งด้วย ก็เอาปากแบบเจาะๆลงไปใช่ไหม ทำให้ต้นไม้เป็นรูอะค่ะ เขาจะต้องเอาปากเนี่ยเจาะทิ่มลงไปตรงจุดเดิมเนี่ย เยอะขนาดไหนอะค่ะ ตรงนี้ก็เลยมี4บทเรียนนะคะว่าข้อแรกอะค่ะ คือนกหัวขวานอะจะเป็นคนที่ไม่ขี้เบื่อค่ะ เขามีความพยายามแล้วก็ทำซ้ำๆ คือถ้าสมมติว่านกหัวขวานนะคะ เขามีนิสัยขี้เบื่อค่ะ เขาคงจะเจาะจุดเดิมแค่10ครั้งใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แบบเปลี่ยนไปเจาะจุดอื่น หรือว่าเปลี่ยนไปเจาะที่ต้นไม้อื่นอีก10ครั้ง แล้วก็บินไปเจาะที่อื่นอีก คือสรุปไม่มีทางที่จะได้หนอนถูกต้องไหมคะ ข้อ2ค่ะ จดจ่อแล้วก็มีสมาธิแล้วก็ต้องต่อเนื่องมากพอด้วย แล้วก็ทำมากพอด้วยนะคะ คือ วันหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเจาะต้นไม้เป็นพันครั้งหมื่นครั้งเนี่ยเพื่อให้หนอนได้หนอนมากินให้อิ่มท้องใช่ไหม แต่ว่าถ้าเจาะต้นไม้100ต้น ต้นละ10ครั้ง รวมพันครั้งเท่ากันเลย แต่ว่ากลับไม่ได้หนอนสักตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความขยันอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอนะคะ สิ่งที่ต้องมีคู่กันก็คือ ต้องมีสมาธิที่จดจ่ออยู่กับสิ่งเดิมเป็นระยะเวลานานๆ ข้อ3ค่ะ ฝึกฝนในเรื่องพื้นฐาน จงเป็นนกหัวขวานที่เจาะต้นไม้ต้นเดิม จงเป็นจอมยุทธที่ฝึกฝนกระบวนท่าเดิม ทำให้ร่างกายเป็นอัตโนมัติ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญเหมือนนักกีฬาค่ะ ที่แบบฝึกพื้นฐานซ้ำๆซ้ำๆแบบเหมือนกับไมเคิลจอร์แดนใช่ไหมคะ ที่จะต้องแบบฝึกโยน ลูกบาสเข้าห่วงเนี่ยเป็นหมื่นๆครั้งนะคะ ในจุดที่เป็นจุดเดียวกันค่ะ ข้อ4หาจุดเด่นจุดดีของเราให้เจอทุกคนเนี่ยมีจุดดีแน่นอนนะคะ คือแรงกระแทกที่นกหัวขวานใช้เจาะต้นไม้นั้นนะเป็นอะไรที่แรงมากเลย เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาทีอะค่ะ และแรงที่เข้ากระทำนั้นเนี่ย เป็นพันเท่าของแรงโน้มถ่วงของโลกอะแต่ว่าเหตุที่นกหัวขวานเนี่ยเขาทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่า แบบคือสมองเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือหัวเขาก็จะไม่มีผลกระทบอะไรเลย เพราะว่าสมองของเขาอะค่ะ ถูกห่อหุ้มไปด้วยกะโหลกรูปจานที่อ่อนนุ่ม แต่หนาแน่นแล้วก็ยืดหยุ่นเหมือนฟองน้ำที่เต็มไปด้วยอากาศข้างในนะคะ แล้วก็ยังมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงล้อมรอบกะโหลกภายนอกที่เป็นที่โค้งเป็นรูปเลข8อีกต่างหาก อีกทั้งนะคะ จะงอยปากบนแล้วก็ปากล่างเนี่ยก็ยาวไม่เท่ากันค่ะ สิ่งเหล่านี้นี่แหละเป็นสิ่งที่ช่วยลดแรงกระแทกที่แบบจะทำให้การเจาะเนี่ยมันไม่ไปกระทบถึงสมอง โดยวันวันหนึ่งเนี่ยนกหัวขวานนะคะสามารถเจาะต้นไม้ได้ถึง 500 ถึง 600 ครั้งเนี่ยคือต่ำสุด แล้วก็สามารถเจาะได้มากสุดถึง 12,000 ครั้งเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อคิดนกหัวขวานนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ และวันนี้นะคะมาพัฒนาตัวเองนะคะ วันละ1องศาค่ะ 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ว่า100วันล่ะพันวันล่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนใหม่นะคะ กับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปเด็ดๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับจูนนะคะกับเพจ องศาที่หายไปค่ะ วันนี้นะคะ